คะจิวจะมากินพุทราไส้แอลมอนด์นะคะ พุทราห่อไส้แอลมอนด์แล้วก็มีเคลือบนม หน้าตาน้องเขาเป็นแบบนี้นะ อันนี้เปิดออกมาให้ดู เปิดออกมาให้ดูทุกคนนี่ต้องกินคู่กันนะ อ่า ต้องกินคู่กัน อร่อย เดี๋ยวจิวจะกินกัดแอลมอนด์นะ อืม อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน ทีนี้จะกินพุทรานะ เขาต้องกินคู่กับนมนะ อืม ต้องกินคู่กันแบบเนี้ย อืม ไม่แข็งนะทุกคน น้องไม่แข็งนะ ทานดีด้วย อร่อย นี่นะคะ ต้องกัดคู่กัน อืม ตรงนมจะเป็นหวานๆ ตรงพุทราจะเป็น มันๆ ใครสนใจกดสั่งในตะกร้าเหลืองด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะกินให้หมดก่อน อืม อันเนี้ย ไม่เหลือแต่นมแล้ว สนใจรีบกดก่อนหมดโปรนะคะ ราคาน่ารักมาก